สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูวิธีการดูแลตัวเองนะคะ เมื่อเป็นเบาหวานค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งต่อๆไป และที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการดูแลตัวเองนะคะ เมื่อเป็นเบาหวานนะคะ วิธีแรกก็คือควรควบคุมอาหารนะคะ ประเภทที่มีแป้งแล้วก็ของหวานค่ะ และวิธีที่สองนะคะก็คือการรักษาโรคนะคะที่พบร่วมรักษาไปด้วยค่ะ ในส่วนที่สามนะคะไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ดื่มสุราด้วยนะคะ และในส่วนที่สี่นะคะก็คือรับประทานยาและพบแพทย์ตามที่นัดหมายค่ะ ในส่วนข้อที่ห้านะคะก็คือการควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือดูแลสุขภาพเท้าของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆกับเราในวันนี้ และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณที่มาของเรานะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วี แอล ยู ที ดอท คอม นะคะที่ให้สาระดีๆกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ